คุณเป็นเก๊าท์ได้ยังไง โดยทั่วไปกรดยูริกมีในร่างกายเราทุกคนอยู่แล้ว และกรดยูริกเหล่านี้จะถูกไตกรองและขับออกทางปัสสาวะทำให้กรดยูริกอยู่ในเกณฑ์ปกติ คนหนึ่งเป็นเก๊าท์แต่อีกคนไม่เป็น ก็เพราะว่าคนที่ไม่เป็นไตของเขายังสามารถควบคุมระดับกรดยูริกให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้อยู่ แต่คนที่เป็นเกาต์ก็เพราะว่าไตของเขาไม่สามารถควบคุมระดับกรดยูริกให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้แล้วทำให้กรดยูริกสะสมเพิ่มมากขึ้นเกินจากเกณฑ์ที่ปลอดภัยจนกลายเป็นเกาต์โรคเกาต์จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ระยะ ระยะที่ 1 ระยะที่ไม่มีอาการแต่ตรวจพบกรดยูริกในเลือดสูงเท่านั้น ระยะที่ 2 ระยะข้ออักเสบเฉียบพลัน โดยมักเริ่มปวดบวมที่ข้อเท้าหรือหัวแม่เท้า อาการปวดข้อรุนแรงมากจนเดินไม่ได้หรือเดินลำบาก ระยะที่ 3 ระยะเป็นๆหายๆ มักจะเจอกับคนที่เป็นเกาต์ 2-5 ปี ระยะที่ 4 ระยะข้ออักเสบเรื้อรัง มักมีข้ออักเสบหลายข้อ และเป็นตลอดเวลา ไม่มีช่วงเว้นว่างหายสนิทอีก ระยะนี้มักจะมีปุ่มก้อนขึ้นตามข้อต่างๆ ที่มีอาการอักเสบ เช่น ที่ตาตุ่มของเท้า หัวแม่เท้า เข่า ข้อศอก ข้อมือ นิ้วมือ เป็นต้น และมักจะมีโรคแทรกซ้อนตามมาด้วย เช่น ความดัน ไขมัน เบาหวาน และไตวายเรื้อรัง ระยะนี้จะอยู่ในช่วง 5-10 ปี หยุด อย่าให้เกาต์ทำร้ายคุณไปมากกว่านี้ ด้วยพลังจากสมุนไพรธรรมชาติจากดีเกาต์และดีไท ที่ผลิตมาสำหรับเกาต์และไตโดยเฉพาะ ตัวผลิตภัณฑ์สามารถสลายยูเรตตามข้อต่อต่างๆได้ ทำให้บริเวณบวมค่อยๆยุบลง ล้างไต สลายนิ่วในไตที่เกิดจากการรวมตัวของยูริก และที่สำคัญ ฟื้นฟูบำรุงไต จะทำให้ไตสามารถกลับมาควบคุมระดับกรดยูริกในร่างกายเป็นปกติได้ และยังสามารถฟื้นฟูไตเสื่อมระยะต่างๆได้เป็นอย่างดี ดีเกาต์และดีไท สามารถทำให้คุณกลับมามีสุขภาพที่ดีอีกครั้งได้ ทานของแสลงได้ ง่ายๆแค่นี้เอง คุณก็จะได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาอีกครั้ง สอบถามหรือสั่งซื้อโทร 0847014388